คนเราซุมื้อนี้ เร่งรีบ การกินการอยู่ กินข้าวกินหยังก็ยำก็ฟ้าวยำฟ้าวเคี้ยวฟ้าวกินฟ้าวไปเฮ็ดงาน
ครับ
อืม เจ้าว่ามันแม่นบ่
แม่นแล้ว มันมีผลตามมาเด้บาดนี้
อืม
มี
ฟ้าวคักคักอะติ
กรดไหลย้อนเด้
เออ
กรดไหลย้อนโอ้อาการพวกนี้เป็นอันตรายเด้
อืม
เป็นหนหวยจุกเสียด กลืนหยังก็บ่ลงเด้
พู้นแหล้ว
เป็นจั่งซั้นเด้กินข้าวกินน้ำนี่ก็แสบจั่งซี้
อืม
ยามเอี้ยมออกมาก็แสบนำเด้ จุกเสียดหน้าเอิกเพีย แล้วก็เฮ็ดให้ปล่อยไว้โดนก็ กระเพาะอักเสบพู้นเด้
อืม
เป็นจั่งซั้นมันเถาะโรคอันโรคอันว่านี่
อืม
แล้วก็ แนวพ่วงมันมาก็เพีย ตับ อ่าไขมันพอกตับ
โอ้
ซึ่งเป็นอาการอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะผมก็เป็นเด้
ติ เป็นติ
เป็นแล้ว
โอ้
ยามคืนนอนก็บ่ได้เด้พี่หอม
อืม
คือจั่งคนเอาเข็มมาแทงกัน เฮานี่แหมอยู่เนี่ยชายโครงข้างขวาเด้
ป๊าด โอ้
นี่เด้อพี่น้องทางบ้านสังเกตเบิ่งอาการเด้อ ชายโครงข้างขวา คือคนเอาเข็มมาแทงนี่
อืม
เตียดเตียดเตียดอยู่เนี่ย
อื
นั่งท้อจังซี่ก็บ่ได้เด้
ม โอ้ มัน
นอนตะแคงขวาก็บ่ได้ ให้นอนทางซ้ายเพีย
อืม
พลิกคิงมันก็บ่ได้เด้เป็นจั่งซั้น
ไขมันพอกตับ
ไขมันพอกตับ
โอ้ นอกจากอาการที่ ไอ้ธีรวัฒน์เลาเว้าไปแล้วนั่น
ครับ
มันสิมีอาการ อ่า ท้องอืด ไอ้ เป็นท้องอืด เป็น
ครับ
นอนก็บ่ได้ เพราะว่ามันเป็นกรดไหลย้อนที่เสียบ
นั่นล่ะ
นำ ท้องนำ ไอ้ชายโครงจั่งซี้ นั่นล่ะ
กินข้าวจั่งซี้ก็กินข้าวเดียวก็อิ่มเด้
นั่นแหล้ว
เป็นซั้นเด้
อืม มัน มันย่อยบ่ค่อยดีค่ะอาหารย่อยบ่ค่อยดี
ครับ อืม
ฝากพี่ฝากน้องเราเด้อ ดูแลสุขภาพค่ะ
ครับโดยเฉพาะ พี่น้องนักดื่มเด้อนะครับ อาการเหล่านี้นี่มันสิมักสิตามมาเด้ แล้วก็ขึ้นอยู่กับ ผู้สูงวัย ผู้เฒ่าผู้โถบ้านเฮานะครับมักสิเป็นนะครับอาการเหล่านี้นะครับ
อืม
ฝากไว้กับพี่กับน้องนำเด้อครับผม